เกือบทุกวันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห่อหมกปลานะคะ หลักๆนะคะ วันนี้ก็จะมา พาทำพาห่อนะคะ แล้วก็มาดูเทคนิคนะคะ การห่อหมกนั่นเองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องทำเวลาอีกเช่นเคยนะคะ เพราะใบตองเราค่อนข้างจะ ห่อยากนิดนึงนะคะ มันจะ แบบใบเล็กใบน้อยนะคะตรงนี้เนาะ ไปแบบไวๆนะคะ อาจจะไม่ได้ คุยเยอะเนาะ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ห่อแรกดูทรงเขาไปก่อนนะคะ เพราะว่า มัน <clears throat> ใบตองมันอาจจะดูยากหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า เขาไม่ค่อยยาวนะคะ มันจะ ค่อนข้างได้ซ้อนเนาะ เดี๋ยวประเดิมห่อแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ แนะนำนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากห่อหมกแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูไปก่อนนะคะสำหรับห่อแรกนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบจากมือเนาะ เราก็จะใช้ใบตองนะคะ ใบที่สอง ใบตองก็ยังไม่ได้ตัดเลยเนาะ ก็จะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่า หลายอย่างนะคะ วันนี้ก็เลยจะตัวนี้นะคะ พอเรา ได้ทั้ง3ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องค่ะเนี่ย สะดุดนิดนึงเนาะ มีความไม่นะคะ เรานะคะจำเป็นจะต้องใช้ใบที่2แบบนี้นะคะ ให้ยาวนะคะ ประมาณกันนะคะ เพื่อจะ ให้มันแบบทำขนาดของหมก ได้ดีนะคะ ถ้างั้นนะมันจะใส่ไม่พอเนาะ โอเค ส่วนใบที่3นะคะ เราจะมาปักหน้าเขาแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้วางอยู่ตรงกลางเนาะ ก็คือจะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง สอนเทคนิคการห่อ ไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะวาง ใส่ตรงกลางแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จัดนะคะ ให้เขา เข้าที่นะคะ จะได้แบบไม่ไปทิ่มใบตองแตกเนาะ โอเค เราจะใส่ประมาณนี้นะคะ ต่อห่อหนึ่งเนาะ พอเราได้ของที่เราใส่แล้วแบบนี้นะคะ ดูทรงดูมือนะคะ เราก็จะหยิบนะคะ มาแบบนี้เนาะ วางนะคะ วาง มือเรานะคะ ก็จะใช้ทำมุมแบบนี้นะคะ ให้เป็นมุมเนาะ สังเกตตรงมือนะคะ แบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็จะดันขึ้นมาแบบนี้เนาะ มันจะเป็นมุมฉากแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าปกติแล้วเราก็จะสามารถกัดแบบนี้ได้เลย แต่คือหนูไม่ถนัดนะคะ หนูจะกัดมุมแบบนี้เนาะ เพราะว่าตอนที่เราไปเรียน ไปหัดห่อนั่นแหละเนาะ เออ ไปหัดห่อ ตอนที่ไปหัดห่อ คนที่สอนก็คือถนัดข้างซ้าย หนูก็เริ่มข้างซ้าย ที่จริงหนูก็จะเริ่มแบบ คือใช้ข้างซ้ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเวลาเรากัดจริงๆอ่ะ มันอยู่คนละมุมแบบนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าจะต้องกลับเนาะ แต่คือพอเราไปถึงมุมนั้นแล้วอะค่ะ เราจะกัดตอนไหนก็คือแล้วแต่ได้เลยเนาะ มันไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ เพียงแค่ว่ามุมมันจะ